เราเข้าไปตี มันเป็นศอกที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับ คือลักษณะแต่มือนี่ต้องป้องกันนะ มือนี่ป้องกันมวยมือตกไม่ได้เลยนะครับ เข้าไปยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับพยายามลองเอาเป้ามานี่แต่นี้วิธีการฝึกตี ตียังไงพยายามดูนะครับ เวลาตีศอกของสายครูแดนที่สอนนะครับ ก็จะไม่เน้นให้ลูกศิษย์เอาตรงนี้ไปตี เน้นให้ท่อนตรงนี้ไปตี เพราะอะไรป่ะครับ เวลาเราตีเนี่ยเราตีเราไม่ตีให้แตกเราตี ให้มึน นะครับ บางคนถึงกับอันนี้นะดูความหนักของมันอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ ตีปั๊บ นะครับอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ปั๊บ ใกล้ๆนะครับปั๊บเข้าเห็นไหมครับ ปั๊บแน่นมากนะครับนิดเดียวเข้าอย่างนี้ปั๊บ มือ ปิดป้องแล้วก็ ตีเข้าไปเห็นไหมลักษณะแคบๆเลยครับปุ๊บปั๊บเข้าไปประมาณนี้ ก็แรงค่อนข้างมหาศาลแต่ว่าถ้าเราจะตีเฉือน ตีได้ แต่ว่าในลักษณะของการเข้าไปเฉือนนี่มันก็ยากเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยหนึ่งเขาหลบทัน แล้วก็ถ้าสมมติพยายามตั้งมาเงี้ยสมมตินะมือเนี่ยเราตีมือก็ได้ ตีไปเน้นไปที่นี่ หรือเน้นมือนี่เวลาตีปุ๊บหักเข้าไป นะครับ เป็นการใช้ศอกลักษณะประมาณนี้ ยัดเข้าไปนะครับ ฝึกยัดทั้ง ซ้ายทั้งขวา มือถ้าเราจะตีขวา ตีซ้าย มือขวาต้องบังแล้วก็กด มือนี้จะตี กดเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย กดลง ช้าๆนะครับ อย่างนี้พยายามลองดู แล้วพยายามตีให้ดูแล้วกันพอดีพยายามครูแดนก็ยังไม่ค่อยสบายนะสังเกตว่าครูแดน